ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ <coughs> อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับ วันนี้ผมได้นำเอา พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ องค์นี้นะครับเมื่อวันนี้นำมาสององค์นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ครับ องค์นี้เจ็ดชั้นนะครับ ค่อยๆชมไปนะครับ ดูความงดงามของพระองค์นี้นะครับ ผมก็จะดึงใหญ่ขยายใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แค่นี้ก็มองเห็นแล้วเห็นมวลสารชัดเจนนะครับ ที่ผมเก็บไว้ เจ็ด สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับเจ็ดชั้นนะครับ องค์นี้นะครับ ดูด้านข้างนะด้านข้าง สวยงดงามนะครับงดงาม เป็นธรรมชาตินะครับ นี่ด้านหลังนะครับด้านหลัง ท่านเห็นหรือเปล่าครับเป็นสีแดงๆจะเห็นมวลสารเห็นเอ๊ะเขาเรียกว่าดินกำแพงนะครับดินกำแพง นะครับที่เห็นนะครับ พระองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ ไกลๆดูดติด ดูนะครับ ยังมีอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์แรก นี่องค์ที่สองนะครับองค์ที่สอง องค์ที่สองก็คล้ายๆกันนะนี่ก็เจ็ดชั้นเหมือนกันนะครับ เจ็ดชั้นเหมือนกัน แล้วผมจะดึงขยายให้ดู สวยๆแล้วดู ความเปลี่ยนแปลงขององค์พระนะครับ สององค์นี้คล้ายกันมากครับถ้าไม่สังเกตไม่รู้ว่าเป็นองค์เดียวกันหรือเปล่า มันจะเปลี่ยนไอ้ด้านข้างจะไม่เหมือนกันนะขอบข้างครับ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ติดต่อหลังไมค์ได้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ ที่หรือเบอร์ไลน์ด้วยนะก็ได้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังสององค์นี้จะเหมือนกัน ครับเหมือนกันครับจะคล้ายกัน แม่เหล็กดูดติดเพิ่มเติมแม่เหล็กไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ผมจะนำมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเลยว่า เป็นแบบไหนครับสององค์ครับองค์นี้ครับ คล้ายๆกันนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้น วัดเกศไชโย ถ้าสนใจนะครับหลังไมค์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ได้เลยนะครับ สององค์นี้คล้ายกันมากครับสวยคนละแบบครับ ผมมีหลายองค์ผมเก็บไว้หลายองค์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแต่ผมจะมีแพร่ภาพอยู่ใน ช่อง YouTube อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยหรือในช่อง TikTok นางฟ้ากมาวัดนะแพร่ภาพอยู่นะครับใน Facebook ก็ นางฟ้ากมาวัดนะครับถ้าสนใจก็หลังไมค์ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ได้เลยนะครับ ถ้า <coughs> ท่านผู้ใดสนใจนะครับหลังไมค์ได้นะครับหลังไมค์ได้เลยและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ